โอเค กลับมาอัดคลิปใหม่อีกหนึ่งครั้ง ด้วยการที่จะบอกว่าจริงๆคลิปนี้ยาวกว่านี้นะครับ แต่ไฟดับ <laughs> แล้วไฟมันเสีย <laughs> เดี๋ยวเราเขากลับไป return rerun สักนิดนึงว่าแบบได้แล้วบ้าง <laughs>
ยังไม่หมดไม่ใช่หรอ
แม่งเอ้ย ฮะ
ยังไม่หมดไม่ใช่หรอ
ยังไม่หมดไง
เออ
พักแป๊บดูก่อนย้อนของก่อน
เออ ย้อนของหน่อยนึง
เฮีย
เออ
คุ้มแล้วคืนทุนแล้วกูบอกแค่นี้ ถ้าไม่ใช้เองนะ
คืนทุนกระต่ายด้วยปะ
คืนทุนกระต่ายเกือบเกือบเพราะว่าวินได้เซตเลยทั้งหูแมวทั้งหางแมว ก็คือเซตเป็นเป็นเซตของวินอยู่แล้วเซตแอด มันเพิ่ม เอ่อความแรงคีที่หมวกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าใส่คู่กับหางได้อีกสิบเปอร์เซ็นต์
เซตนี้แบบแอดดีมาก
ใช่ ก็คือเป็นเซตคีของแอดเลย ก็คือเข้ากับไอ้เข้ากับวิน ถ้าวินจะใช้แต่ถ้าวินจะขายก็
โอเคกลับมาแล้ว
ก็ขายเลยขายเลยก็ได้
What the fuck is this?
เฮียแต่แบบ
ไหน ดูหน่อย เรายังเหลือไข่อยู่ เอ่อ
ของจริง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดฟอง กับอันนี้คือของที่ได้มานะครับ
เออ
อันนี้มีริบบิ้น แต่แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไอ้นี่ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรขนาด
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวส่องทีเดียว แต่มันเห็นเห็นในประกาศแล้วแหละ
ค่อยค่อยเอ่อค่อยส่องทีเดียว
เห็นในประกาศแล้วแหละว่าคืออะไรอะแต่แบบ
ใช่ใช่ค่อยค่อยส่องทีเดียว
เชี่ยไอวิน
โอ้ยไฟดับ
โอ้ยถ้ามึงได้ ถ้ามึงได้อะไรก็ตามแต่อย่างอีกอย่างนึงนี่คือมึงกำไรละ จริงๆมึงก็กำไรแล้วแหละ
จริงเหรอ
ตอนเนี้ย แต่คือ
พร้อม
โบนัสแล้ว ตอนเนี้ย
พร้อมยังพวกเรา เต้นต่อ
ไม่เปิดเพลงหรอ
เพลงยังอยู่เลย
เออ ไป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 
ไป อีกชิ้น ขออีกชิ้น เฮ้ย อะไรอ่ะสร้อย ขออีกชิ้น ขออีกชิ้นได้ไหม หางอ่ะ ขอหางอีกได้ไหม เออ หมวกอ่ะ หมวก
เอ้ย
หาง หมวก
เอ้ย
อืม
เอ้ย เออ
ยา ไม่ ไม่เอาไม่เอายาแล้ว
อุ้ยเหี้ยตกใจ
กูมีเยอะแล้ว
ตกใจวิ
ขอยา
มีเทลขึ้นมาตกใจ
ได้ไหม โอ้ย ไม่ อะไรอีกไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ ไม่ ไม่ได้อยากได้ Shadow Armor
<laughs> หมดละหมดยัง
ยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด อีกนิดนึง
ฮึบ
ขอก่อนลาจากได้ไหม ขอก่อนลาจากได้ไหม
ฮึบ ฮึ ไอ้เงินไม่ลุกนั่งแล้วอ่ะ
ยกกระเชอ เฮ้ยฮึบฮึบอีกนิดนึงแม่งเหลืออยู่แค่นี้หกหกใบหกใบแมวมาหากูเถอะแมว
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
แมว
ฮึบไหมฮึบไหมฮึบไหมกูนั่งลงมีแต่คิวแล้วเฮ้ย
แมวเฮ้ย หมวกอีกอัน
ไม่ใช่เออไม่ใช่ได้ได้ได้นี่ได้นี่ได้ขายได้อยู่ขายได้อยู่
ไปอีกอันสุดท้ายอันสุดท้ายรอรอเพลงอันอยู่
โอ้
เราจะดึบให้จังหวะตรงกันไม่ได้ พร้อมยังสามสองเดี๋ยวจังหวะไม่ตรง สามสองหนึ่งไปเอ้าไม่ได้อะป๋า
คุ้มแล้ว
เฮ้ยแว่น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 แปลแว่นก่อน
คุ้มแล้วได้หมวกแมวได้ไอไอไอหมวกไอหมวกแมวนั้นน่ะมันขายอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดร้อยมั้งห้าร้อยมั้งสี่ห้าร้อยอ่ะหมวกนั้นน่ะ
แว่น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 
ไอหมวก แต่หูแมวกับหางแมวแพง
มามามากำลังเดินกลับไปไปส่องไปส่องกันส่องกันต้องต้องไลฟ์ในดิสไหมเดี๋ยวแบบไม่เห็น
กูรู้อยู่แล้วมึงได้อะไรบ้างอ่ะกูเห็นอยู่
เอาพวกป้าไปไหนฮะใส่โชว์เลยเหรอมันมีของที่ใส่แล้วไม่ขึ้นด้วยเลย Shadow Armor Shadow Weapon Shadow Weapon
ใส่เลยนะ
Shadow Armor ฮะ
บวกรักพวกนั้นนะใส่เลยนะบวกรัก
Shadow Pendant Shadow Pendant Shadow Armor Shadow Earring อ่ะโอเคเรามีบนอะไรสักอย่างบนหัวสามอันเดี๋ยวเราอ่าไม่เราอยากจะให้แบบดูไปด้วยกันไป hairband ไป hairband อันแรกอืมคาวาอี้ <laughs> น่ารักที่สุดเลยอ่ะอีก
เอ้ ย
hairband หนึ่ง
หมวกนี้แปลงร่างเป็นแมวนะ
เฮ้ย โอ้ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ฮาวาอี
บ้าไปแล้ว
ว่าไปแล้ว
อีกอันนะเอา
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
เฮ้ย อ๋อหมวกหมวกหมวกเฮ้ยมันคนละสีเหรอ
เฮ้ยหมวกสองใบไงสีเดียวกัน
มันคนละสีด้วย
ไหน
คนละอัน
เออดูสีดิ
เฮ้ยโอเคสีน้ำตาลแพง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
สีน้ำตาล สีน้ำตาลหมวกไหนหมวกหมวกตีตีมนุษย์
อย่างสุดท้าย
หางแมว
เฮ้ยเอาไม่เห็นไม่เห็นเห็นหางเลย
มันอยู่ประดับ
อ้าวเวนนึกว่าจะเห็นหางที่ตูดอ่ะโดนหลอกไอ้ดอกเอ้ย
มันอยู่ประดับ
มันต้องใส่คู่กับอะไรอ่ะ
หมวกเอ็มพีดีสามหมวกไงหมวกแมวหูแมวหูแมว
ใส่คู่กับหูแมวอ่ะ
หูแมว ใช่
อ่าแล้ว
อ่านั่นแหละมันจะบวก เอ พี ดี สาม Critical เจ็ด อัตราติดเคียได้มาเจ็ด แล้วก็ถ้าหมวกมันบวกเอ่อคำแรงคีสิบเปอร์เซ็นต์ ลองอ่านหางแมวใหม่ดิหางแมวมันอ่านว่าอะไรบ้างนะ
อ่าหางสีดำออกแบบให้เข้ากับชุด
นี่ไงเออ
ดูเหมือนจะไม่สามารถขยับได้ เอส พี ดี บวกสามคีบวกเจ็ดเมื่อสวมใส่พร้อมกับหูแมว
หูแมวก็ได้บวกคี
เพิ่มความแรงของ Critical Attack ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เมื่อสวมใส่พร้อมกับ
ก็เท่ากับว่า
อะไรเนี่ย Black Ear ก็หูแมวอีกนั่นแหละ
ไม่
เหรอ
นะ ใช่แบ็คเอีย
คีบวกห้าถ้า อ่าหูแมวบวกเจ็ด
มากความมากมากกว่าบวกเจ็ดอ่าใช่
อ๋อ ไม่แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปบวกหรอกเดี๋ยวหาย
เออไม่ต้องบวกหาย
น่ารักอ่ะ แล้วพวกนี้อ่ะไอ้พวกนี้มันดีเหรอ
เฮียคุ้มแล้ว มันเป็นของบวกคีอ่ะลองคลิกดูดิเห็นไหมลักหนึ่งเห็นไหมเพิ่มอัตราคีหนึ่งเห็นปะ เพิ่มค่าคีหนึ่งมันเป็นของบวกคี ถ้าเกิดวินเป็นคนเป็นตัวละครที่คีน้อยอยู่แล้วอ่ะวินก็ใส่เซตนี้ไปเลยก็ได้แต่ว่าไม่ต้องบวกนะเอาแค่ค่าลักค่าคีนิดๆหน่อยเข้ามาเสริม
ซอยเพิ่มมาอีกอันอ่ะ
เออไม่มันเป็นสร้อยคนละอัน
มันเป็น
อ๋อเหรอคนละอัน
มันเป็นสร้อยสเต็งมันเป็นสร้อยสเต็ง ใส่ได้อะวินวินใส่ได้ทั้งตัวไอเซตเนี้ยไข่เนี้ยมันบวกลักบวกสเต็ง
ของเต็มตัวเลย
ไอเกียมอล็อกเต็ม
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ชีพ
<laughs>
เสียงอย่างเดียวคลิปดับ
ฮะ
นั่นดิ
เออเสียงเดียวที่ไฟดับสัตว์ <laughs> หางแมวเท่าไหร่อ่ะ
อืมต้องไปดูราคาปาไม่ได้เช็คเลยอะ แต่อยู่ที่ สามสิบห้า เอ็ม ถ้ามีคนขายร้อนๆนะ
เชี่ยสามห้าเลยเหรอ
อืม
ขายไหม
ห้าหกพันนะ
เชี่ยขายไม่ลงอ่ะ <laughs> ขายไม่ลงเลยเชี่ยเห็นราคาเฮ้ยเราใส่แล้วไปหาเงินค่อยๆหาเงินคืนตัวเองไม่ดีกว่า
ห้าหกพันนะ
<laughs>
<laughs> ก็แห้งๆหน่อยนะทำกันแห้งๆหน่อย ก็แล้วแต่อะเก็บไว้ก็ได้มันเป็นของที่ไอต้องใช้อ่ะ
แล้วไอ้พวกนี้อ่ะไอ้พวกหมวกพวกนี้ใช้โอกาสไหนอ่ะ
หมวกแมวอ่ะหมวกแมวดำอ่ะถ้ามีใส่คู่กับหางแมวอ่ะมันมีโอกาสแปลงร่างเป็นแมว แปลงร่างเป็นแมวแล้วมันจะบวกออ
หมวกแมวดำใส่คู่กับหางแมว
ใช่มันจะบวกออสแตทแปดแต่กี่วีไม่รู้นะแปลงแปลงกี่วีไม่รู้อันนี้ต้องไปดูข้อมูลเอาเพราะว่ามันไม่ได้แจ้งไว้ ก็คือมีโอกาสแปลงเป็นแมวทุกครั้งที่โจมตี จริงๆอยู่แปลงเป็นแมวอะไรเงี้ย
ลองไหมลอง
มันบอกว่าทุกๆที่อัปเกรดหนึ่งขั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่อัปเกรดหนึ่งขั้นเนี่ยก็คือทำให้ติดมากขึ้น
เพิ่มโอกาสเปลี่ยนร่าง
อ๋อ
ใช่ทำให้ติดมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า ไม่บวกก็คือติดแต่อาจจะติดยากหน่อยอะไรเงี้ย
ลองไปตีแปลงร่างปะ
แต่บวก all stat แปดนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ all stat แปด
แต่หูแมวน่ารักนะ แต่หมวกก็น่ารักเหมือนกัน <laughs> แล้วหมวกน้ำตาลอ่ะทำไมบอกหมวกน้ำตาลแพง
หมวกน้ำตาลมันเป็นอ่านดิมันมีมันมีโจมตีมนุษย์เห็นไหมแล้วก็กันกึ่งมนุษย์ เห็นปะ หมวกอะหมวกแมวหมวกนั่นนะเออเห็นปะ แล้วก็จริงๆอะหมวกพวกเนี้ยมันต้องบวกเว้ยถ้าบวกอะถึงจะถึงจะแพงแต่ถ้าเกิดไม่บวกก็ราคาประมาณ ห้าร้อยพันหนึ่งโดยประมาณ มันต้องเอาไปบวกอะหมวกมันจะโหดมันต้องเอาไปบวกก่อน
คือมันมีเยอะเกินไปอะยังไงก็ต้องมีออกขายออกบ้างก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ก็เก็บก็ขายจะขายบางส่วนออกไปก็ได้
เฮ้ยลืมเลยเพลินไปหน่อยปิดคลิปก่อนปิดคลิป
แล้วแต่
<laughs> ก็อย่างที่เห็นครับนี่คือของที่ได้มาแล้วก็ขยะมากมายตรงนี้
คุ้มอยู่นะ
จริงๆก็กินได้แหละไอ้พวกเนี้ยใช่ไหม
อืม
เออกินได้เป็นโอกาสโอกาสก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
อืมเอามาแบ่งให้พวกปลากินด้วย
อาริงาโตโกไซมัส
ข้อหา เปิดเปิดเปิดแบบอยู่เป็นกำลังใจให้